โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับผมนะครับในช่อง A PRO Chanel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Minecraft เถื่อนนะครับ ที่แบบดีกว่าของแท้จัดมันเป็น Minecraft จีนนะครับผมก็ ถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะ ถามว่ามันดีกว่าของแท้ยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ให้ดู นี่ฮะอันนี้จะเป็น mod ของมาสค์ไรเดอร์นะครับเอามาให้ดูเฉยๆนะครับมา สักครู่นะฮะโอเคนี่ ยกตัวอย่าง แล้วก็กดตรงนี้ตรงกลาง นี่ให้คอยดูว่าแอนิเมชันมันดีมาก นี่ <laughs> มันอาจจะมี lag นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัดคลิปไปเรื่อยมันก็จะ lag นะครับ ก็ตามนี้เลยเห็นไหม อันนี้คือโมเดลมันนะ คือเท่มากเห็นป่ะทุกคน นี่ skill การต่อยฮะ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองให้ดู โอ้โห เสียงมันดังนิดนึงนะทุกคน ดังเหี้ยๆเลยนะ ดู แล้วเดี๋ยวมาดูที่ skill แบบ อันนี้คือ skill Rider Kick นะฮะ กูว่าเสียงคุณดูหูแตกแน่เอาจริงนะ ผมพยายามเป่าให้คนดูได้ยินอยู่นะครับ ก็โอเค skill ต่อไปนะครับ เป็น skill อะไรไม่รู้เหมือนกัน เป็น skill ที่4นะครับ ตรงนี้เห็นปะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละ โอเค มันเป็น skill ฟันดาบมาตามมันฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนดูฟังเห็นทันหรือเปล่านะ โอเคไปอันสุดท้ายนะเป็น skill ultimate นะฮะ นี่ ถ้าจะใช้คือต้องถือดาบ ดาบไหนละประเด็น โอเคแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวหยิบดาบมาแป๊บนึงนะฮะ อันนี้คือจะเป็นดาบเฉพาะนะครับ นี่นี่นี่ สักครู่สักครู่นะครับผม อันนี้ก็ตามนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เอาให้ดูมันน่าสนใจมากเลยนะครับ มันเป็นแบบ mod ที่ดีนะฮะตามมันนะครับผมก็โอเคครับสวัสดีก็โชคดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ก็ไม่ได้ทำคลิปนานก็เอาคลิปมาให้ดูครับ มันเป็นคลิป ไม่มีอะไรมากครับ ใครอยากลองเล่นลอง ใครอยากเห็นมาสค์ไรเดอร์อะไรบอกนะฮะ ซื้อมาไว้เยอะมากเลยนะครับ ตามนั้นอยากเอามาให้เห็นเฉยๆมันสนุกดีฮะ